จะเอาไปไว้เนอร์เซอรี่ก่อนนะคะ
เข้าตลาดแล้ว บังคับไปเลี้ยวซ้ายตลอดเลย
คงยังไม่ได้ให้เลี้ยง
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆจะตามคุณแม่ลงไปรับคำแนะนำ
แล้วไปหาแม่อยู่ไหนตลอดเลยนู่น
คือหมอเขาจะมาเยี่ยมตอนเช้าอาจจะเอาสายน้ำเกลือกับสายสวนปัสสาวะออกอะ
ค่ะ
แล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวเอารถนั่งมารับไปรับคำแนะนำที่ห้องคลอดนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จากนั้นก็เอาขึ้นมาเลี้ยงได้ จ้ะ
เหมือนใครพ่อ
นะ
เหมือนใคร
คุณแม่ทราบน้ำหนักกับเวลาหรือยัง
ยังค่ะยังไม่รู้
8:01 น.เนาะ
งง
ค่ะน้ำหนักก็3180
ไหน
เดี๋ยวไปส่งนมสองห้องก่อน คือเขาอยู่2 วันแล้ว
อืม
นั่นแหละก็คือเหมือนกัน
ค่ะ
วันแรกคุณแม่จะยังไม่ไหวเราก็จะให้คุณแม่พักวันหนึ่งไงแล้วแต่ถ้าวันนี้ญาติดูก็รบกวนไปดูที่ห้องคลอดนั่นแหละ
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ดู
หวัดดีเจ๊
พรุ่งนี้ รับคำแนะนำก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นมาเลี้ยง
อยู่ไหนแล้ว
นี่ไม่ต้องอบเลยใช่ไหม
จ้ะ
อยู่ไหนแล้ว
จะไม่ต้องเอาเข้าตู้แล้วจ้ะตอนนี้
อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
คือในตู้มันอุ่นมันอยู่ในท้องไงให้เขาได้ปรับตัว
ในบ้าน เลี้ยงให้อย่างเงี้ย
อยู่ไหนอยู่ตรงไหนอะ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้แม่เขารับคำแนะนำก่อนจ้ะ แล้วค่อยเอาขึ้นมาหัดเลี้ยงกลับบ้านจะได้พอเลี้ยงเป็นไง
เข้ามาทางเมืองใหม่ อยู่โรงพยาบาลเอกชนเลย อยู่โรงพยาบาลชนเอ้ยโรงพยาบาลเอกชนเลย ครับ
ยังไม่งอแง
ไม่ใช่ไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนคือโรงพยาบาลเอกชนเลยไม่ใช่โรงไม่อยู่ในโรงพยาบาลชน อยู่ข้างหลังชนชายไง อยู่หลังชนชาย เข้ายังไง
แกเขาขับรถกันไปไหนแล้วตอนนี้เขาก็
ไม่อยู่เส้นหลังชนชายพี่แอร์ตรงร้านขายร้านปูจำได้ป่ะ กลับวนกลับมาวนกลับมา คือพี่แอร์มาจากแยกศิลาใช่ไหมพี่แอร์ขับเลยจนเลยตลาดนัดนินจา เออแล้วขับตรงไปเรื่อยเลยเส้นนั้นเนี่ย
สังเกตซ้ายมือ
เส้นพิยาสัจจา เออเส้นพิยาสัจจาเสร็จพี่แอร์จะเจอชนหญิงไอ้ยเจอชนชายก่อน เจอชนชายเสร็จพี่แอร์ก็เลยนิดเดียวอ่ะซ้ายมือเห็นป้ายโรงพยาบาลเอกชนแล้วแค่นี้แหละ
อืม
เออ ไปง่ายจะตาย เออ
คนเยอะจริงๆเลย
อ่า อ่า
ดำปึ๊ดเลย
อืม บอกรีบๆมานะ
เออ นั่นแหละขับไปเรื่อยๆนี่ลูกอยู่ลูกยังอยู่เลยเนี่ยรีบมาดูเร็ว
ขาวไปดำ
อ่า
รายการวันนี้ที่รอคอยจะขอยืนหยัดเพื่อสานฝันให้บุคคลที่พลัดพรากได้กลับมาพบกันอีกครั้ง และมุ่งมั่นสู้เพื่อสังคมที่กล้าตลอดไป
เหมือนใครเนี่ย
เอาโอเค ตอนออกมานี้แขกแขกแขกกับรักน้ำแล้วก็จ้าเลย
มันรีบเลยเดี๋ยว
อืม
ยังไม่กลาง